หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกค่ะ ข้อที่สอง อ่านคำแล้วเลือกคำเติมลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ค่ะ คำแรกนะคะ เลื่องลือ ชุลมุน อุบัติเหตุ เรื้อรัง คึกโครม โขก สารภาพ แล้วก็น็อตค่ะ นักเรียนต้องนำคำต่อไปนี้นะคะ ไปเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จุนช่วยคุณแม่ จุดๆๆ ปาอยู่ที่ร้านใต้ถุนบ้าน ข้อนี้นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ ตอบว่าโขกนะคะ สองค่ะ ฝีมือการทำขนมจีนน้ำยาของแม่อร่อย เป็นที่ ที่อะไรคะลูก อ่า ใช่ค่ะ ถูกต้อง ที่เลื่องลือนะคะ ข้อที่สามค่ะ พ่อของมอสนะคะ ป่วย ป่วยอะไรคะนักเรียน เป็นเวลานาน ข้อนี้ตอบค่ะ ป่วยเรื้อรังนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ พี่มอสนะคะ ก็ขี่รถลึกเข้าไปอีก และหยุดถอดนะคะ ถอดอะไรคะ ข้อนี้ตอบถอด ถอด ถอดน็อตค่ะ ที่เสานะคะ ข้อห้าค่ะ คนป่วยที่อาการทรุดหนักลง แพทย์และพยาบาลต้องช่วยกัน ช่วยกันทำอะไรคะลูกขา ข้อนี้เห็นไหมคะ ช่วยกัน ใช่ค่ะ ช่วยกันชุลมุนเลยค่ะ ข้อที่หกนะคะ หนังสือพิมพ์ลงข่าว จุดๆๆว่าเสาไฟแรงสูงถูกคนใจบาปถอดน็อตไป ลงข่าวอะไรดีนะ เห็นไหมคะ เจอคำตอบแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ลงข่าวคึกโครมค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ตำรวจตามจับมอสและพวก ทั้งหมด ทำไมคะ อ่า เหลือคำสุดท้ายแล้วก็คือสารภาพนะคะ ทั้งหมดรับสารภาพแต่ไม่ได้ซัดทอดค่ะ มาเริ่มอีกรอบนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จุนช่วยคุณแม่โขกนะคะ ปาอยู่ที่ร้านใต้ถุนบ้านค่ะ ข้อที่สองนะคะ ฝีมือการทำขนมจีนน้ำยาของแม่อร่อยเป็นที่เลื่องลือค่ะ ข้อที่สาม พ่อของมอสนะคะ ป่วยเรื้อรังเป็นเวลานานค่ะ ข้อที่สี่ พี่มอสก็ขี่รถนะคะ ลึกเข้าไปอีก และก็หยุดถอดน็อตนะคะ ที่เสาค่ะ ข้อห้า คนป่วยที่อาการทรุดหนักลงนะคะ แพทย์และพยาบาลต้องช่วยกันอย่างชุลมุนเลยค่ะ ข้อที่หก หนังสือพิมพ์ลงข่าวคึกโครมนะคะ ว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะ ถูกคนใจบาปนะคะ ถอดน็อตไป ข้อที่เจ็ดค่ะ ตำรวจตามจับมอสและพวกนะคะ ทั้งหมดรับสารภาพแต่ไม่ได้ซัดทอดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ เติมคำให้ตรงกับความหมายที่กำหนดให้นะคะ คำแรกนะคะ คำว่าอะไรดีคะลูก หมายถึงผู้ทรงความรู้ ผู้มีปัญญา ข้อนี้ตอบค่ะ บัณฑิตนะคะ ข้อที่สองค่ะ ตอมตมนะคะ หมายถึงเจ็บช้ำอยู่ในใจตลอดเวลาค่ะ ข้อที่สามค่ะ สำรองนะคะ หมายถึงที่เตรียมเผื่อไว้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ลุกลี้ลุกลนนะคะ หมายถึงเร่งรีบอย่างไม่เป็นระเบียบค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เกือกกลัวนะคะ หมายถึงคุกคีทำให้ มัวหมองค่ะ เกือกกลัวนะคะ ข้อที่หกค่ะ คนพาลค่ะ หมายถึงคนชั่วร้าย คนเกเรนะคะ ข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คึกโครมนะคะ หมายถึงเป็นที่เล่าลือกันอย่างแพร่หลาย